เริ่มต้นจากภาพรวมของ S-400 กันก่อนระบบนี้เป็นระบบต่อต้านอากาศยาน Surface to Air Missile System SAM ระยะกลางถึงยาวพัฒนาโดยบริษัทออเมเซนทีของรัสเซียจากหลักฐานของระบบรุ่นก่อนอย่าง S-300 โดยเริ่มต้นโครงการในช่วงหลังยุคโซเวียตต่อเนื่องถึงยุค 1990S แล้วระบบได้ถูกอนุมัติให้ประจำการในปี 2007 ในกองทัพรัสเซีย ความโดดเด่นของมันอยู่ที่ว่ารถยิงลำเลียง เรดาร์ตรวจจับ ศูนย์ควบคุม และขีปนาวุธหลายแบบรวมกันเป็นชุดเคลื่อนที่ได้ทำให้สามารถตั้งแถวในพื้นที่ราบหรือภูเขาแล้ว พร้อมยิงเป้าหมายอากาศยาน จรวดครูซหรือแม้แต่จรวดวิถีร่อนลูกยิงสไตล์ ballistic missile ได้ในระดับหนึ่ง ในแง่ของคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้ S-400 กลายเป็นภัยคุกคาม ที่หลายประเทศให้ความสนใจอย่างแรกคือ ระยะยิง ซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นขีปนาวุธที่ใช้ระบบนี้รองรับขีปนาวุธหลายรุ่นเช่น 48N6 9M96 9M96E2 และ 40N6 ซึ่งรุ่น 40N6 มีระยะยิงสูงสุดถูกอ้างว่าได้ถึงราว 400 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีเรดาร์ตรวจจับและควบคุมเป้าหมายที่มีการอ้างว่า สามารถตรวจจับเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลมาก และสามารถยิงเป้าหมายพร้อมกันหลายเป้าได้ด้วยความสามารถที่ถูกประเมินว่าอยู่ในระดับมืออาชีพสำหรับระบบยุทธศาสตร์ ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้เมื่อประเทศหนึ่งติดตั้งระบบ S-400 แล้วจะสร้าง เขตห้ามเข้าห้ามโจมตี Anti-Access Area DENIAL A2 แต่ในอากาศ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามจะยากที่จะส่งอากาศยานหรือจรวดเข้าสู่พื้นที่นั้นโดยปลอดภัย ลองมองย้อนกลับไปที่เหตุผลทำไมทั่วโลกถึงหวาดกลัว ระบบนี้กันบ้างหนึ่งคือมุมของความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ เมื่อมีระบบที่สามารถยิงได้ไกลและตรวจจับได้ไกลก็เหมือนมี ด่านอากาศยาน ที่ไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันเครื่องบินแต่ยังครอบคลุมถึงจรวดครูซและแม้แต่วิถียิงสูงบางประเภทด้วยเหตุนี้การมี S-400 ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนักว่าจะส่งอากาศยานเข้าสู่พื้นที่นั้นอย่างไร หรือจะโจมตีทำลายระบบได้ก่อนหรือไม่ 2 คือผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ การขาย S-400 ให้กับประเทศพันธมิตรทำให้รัสเซียมีอิทธิพล ทางด้านอาวุธเพิ่มขึ้น และประเทศผู้ซื้อก็ได้รับการยกระดับการป้องกันอากาศยานของตนเองทันทีตัวอย่างเช่นเทอร์คี ซึ่งเป็นสมาชิกเนโตได้จัดซื้อระบบนี้แล้ว ซึ่งสร้างความกังวลแก่เนโตและสหรัฐอเมริกาอย่างมากว่าการติดตั้งระบบรัสเซียในพันธมิตรของตะวันตกอาจเปิดช่องโหว่ด้านข่าวกรอง ระบบป้องกันร่วม 3 คือการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ การตลาดอาวุธ ระบบนี้กลายเป็นสินค้ายุทโธปกรณ์ที่มีตลาดต่างประเทศอย่างกว้างขวาง เพราะหลายประเทศต้องการปรับปรุงระบบป้องกันอากาศ หรือสร้างเขต A2 แต่ของตัวเอง เช่นประเทศอินเดีย ซึ่งซื้อ S-400 จากรัสเซียในความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์อย่างสำคัญ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้มันถูกนับว่าเป็นระบบน่ากลัว อย่างเช่นความสามารถในการเคลื่อนย้าย mobile ซึ่งหมายความว่าเมื่อยิงแล้วสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วทำให้การถูกทำลายก่อนยิงเป็นเรื่องยาก และแม้ระบบจะมีข้อจำกัด เช่น ต้องมีการบูรณาการกับระบบเรดาร์และศูนย์ควบคุมที่ดีระบบบุคลากรที่ชำนาญและอื่นๆ ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องมือใหญ่ และมีข้อความว่า หากจัดใช้ไม่ดีหรือไม่ได้บูรณาการอาจไม่ถึงประสิทธิภาพสูงสุด พูดถึงการใช้งานจริงและการส่งออกจะเห็นว่า S-400 ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นอินเดีย จีน ตุรกีและอื่นๆ ซึ่งการส่งออกแต่ละครั้งก็มักจะมีเงื่อนไขทางการเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น